แต่ต้องตัวฉันนะ
นี่คุณมาตบผมเรื่องอะไรเนี่ย
โป๊บ น้องเป็ดอินดี้ไม่หนูไม่อยากกินผัก ไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักโป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผักโป๊บทำไมอ่านไม่ออกละจ๊ะไล
ความจริงมันถูกเปิดเผยแล้วล่ะคุณพิสุทธิ์
ความจริงอะไร
ล่าแพรวาไม่กินผักคือแพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอด
ก็ความจริงที่คุณปลิ้นปล้อนหลอกลวงฉัน แต่ความจริงคุณกลับไปมีลูกกับนางผีฉันกลับไง
ไลล่า ไลล่าเบเวฟ
อะไรนะ
น้ำผึ้งมันบอกฉันหมดแล้ว ว่ามันท้องกับคุณ
สามีตีตราจอมกวน
สายน้ำผึ้งท้องกับผม
ไลล่าต่อสู้กัน
เขาบอกคุณอย่างนั้นเหรอ
มันอุ้มลูกมาขอคุณที่บ้านฉัน
ไลล่าทะเลาะกัน โป๊บต่อสู้กัน
ฉันเช็คมาหมดแล้วอ่ะ
โป๊บทะเลาะกัน
เพื่อนที่ทำงานเขาก็รู้กันหมดว่าคุณสองคนไปแอบมีอะไรกัน
ไลล่าต่อสู้โป๊บ ไลล่าทะเลาะโป๊บ
มันเอาภาพที่คุณพามันไปหาหมอ
ไลล่าต่อสู้กับโป๊บ
และเอกสารฝากครรภ์ที่มีชื่อคุณเป็นพ่อให้ฉันดูหมดแล้ว
ไลล่าทะเลาะกับโป๊บ สู้กันอยู่นานทะเลาะกันอยู่นาน
สุดท้ายคุณก็เป็นเหมือนเดิม
โป๊บกับไลล่าไม่น่ารักเลย นี่บีเอ็นเวฟ
เชื่อคนอื่นมากกว่าคนของตัวเอง
โป๊บกับไลล่าต่อสู้กันโป๊บกับไลล่าทะเลาะกัน
แล้วคุณจะให้ฉันคิดยังไง ฮะ ก็หลักฐานมันทนโทษอย่างเนี้ย
ไลล่าทำโทษโป๊บไลล่าลงโทษโป๊บไลล่าจัดการโป๊บไลล่าฟาดโป๊บไลล่าตีโป๊บนี่เบียนี่เวฟ
ฉันเชื่อมาตลอด ที่คุณเครียดไม่อยากมีลูกกับฉัน ก็เพราะว่าคุณกำลังกังวลเรื่องหนี้สินของคุณอยู่ แต่ความจริง
ไลล่าใจร้ายใส่โป๊บไลล่าเป็นอามารร้ายใส่โป๊บไลล่าร้องไห้เป็นอามารร้ายเหมือนกับรักคุณซาลี
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคำว่ารักของคุณ มันก็แค่คำลวงโลกที่คุณใช้เพื่อมาหลอกฉัน ทำไมอ่ะฉันทำเพื่อคุณทุกอย่างแต่ทำไมคุณกลับมาโกหกฉันน่ะคุณทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงฮะฉันถามว่าคุณทำอย่าง นี้กับฉันได้ยังไง
Happy birthday จูจู แหมสุดที่รักของสาวๆ อันนี้ยักษ์ธนาวัน7 กันยายน แหมจูจูเสียพระนัชยาสะสมเบอร์10 หัวใจอยู่บ้านน้องยวนไง
แต่ต้องตัวฉันนะ
นี่คุณมาตบผมเรื่องอะไร
คุณพิสุทธิ์เดี๋ยว
คุณพิสุทธิ์
จะหนีไปทำไมเนี่ย ระบายน้ำตา
คุณพิสุทธิ์
ไมเคิลน้ำตา ไมเคิลดิ่งน้ำตาเก่งเศร้าเก่งหน้าตาเหมือนกับพลอยเปียก และละร้องไห้เป็นอามารร้ายทำเหมือนเราฮูซาลี
มากันแล้วค่ะ
คุณพิสุทธิ์
คุณพิสุทธิ์
คุณกั้ง
พี่กั้ง
กั้ง
พี่กั้งใจเย็นก่อนค่ะคุณพิสุทธิ์
และล่าทำร้ายเพื่อนๆ
คุณพิสุทธิ์ คุณจะหนีฉันอย่างนี้ไม่ได้นะ
ผมไม่ได้หนี แต่ในเมื่อคุณคิดว่าผมเลวมาก ผมก็ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไร
นี่คุณหมายความว่ายังไงอ่ะ
เราแยกกันอยู่สักพักอะ
คุณพิสุทธิ์ เดี๋ยวสิมาคุยกันก่อนสิคุณพิสุทธิ์ นี่ ฉันไม่ให้คุณไปเอามานี่
ฉันไม่ให้คุณไปเอามานี่ เมื่อกี้จุ๋ยเป็นนางมันร้ายใส่ไลล่าจุ๋ยทำร้ายใส่ไลล่าจุ๋ยใจร้ายใส่ไลล่า
นี่
เมื่อกี้ไลล่าฝัน
ได้ยินฉันไหม ฉันบอกว่าไม่ให้คุณไปไงล่ะ ฉันเคยเสียผัวให้อีพึ่งไปคนหนึ่งแล้ว ฉันอุตส่าห์ลงทุนจดทะเบียนกับคุณ ฉันไม่ยอมให้ใครแย่งคุณไปเด็ดขาด
ในที่สุดคุณก็พูดคำนี้ออกมา
นี่หน้าวันดอยยังไงยังไงยังไงเนี่ยนะกัน
ผมขอถามคุณสักคำ
เมื่อกี้จุ๋ยเป็นนางมันร้ายใส่ไลล่าแต่ไม่เคยรักคุณนาย
คุณเคยรักผมบ้างไหมครับ
มิตตี้เป็นโทรศัพท์เป็นจักรจันทร์วันวิสาอันนี้พี่เนย
ดูให้เต็มตา แกจะได้ตาสว่างซะ
อันนี้พลอยอยู่ห้องโป้งไง
ว่าผัวของแกกับผัวของฉันนี่มันคนเดียวกัน คุณพิสูจน์เนี่ยเขาไม่ได้รักแกเลยเขาก็เหมือนผู้ชายทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของแกก็เพื่อเงินเท่านั้นแหละ
จุ๋ยเป็นนางมันร้ายใส่ไลล่าจุ๋ยใจร้ายใส่ไลล่านี่อุ๋มอิ๋ม อันนี้เวฟไง อันนี้พี่พลอย ไลล่าร้องไห้เป็นนางมันร้ายทำหน้าเหมือนเวฟเปียบ ส่วนโป๊ปเป็นบีเอ็ม ฉันไม่เคยรักคุณเลยไลล่าลิลลี่โป๊ปพิงกี้โป๊ปนิวตันแบทแบทมารู้ข้อถอดจำเหมือนตันแล้ว
ฉันไม่เคยรักคุณเลย ฉันไม่เคยรักคุณ
เดี๋ยวไลล่าติดฉีกกระดาษใส่ปุ๊บไลล่าโยนเสื้อผ้าใส่ปุ๊บ
ถ้าคุณไม่รักแล้วคุณมาแต่งงานกับผมทำไม
เกิดอะไรขึ้นล่ะ
ตั้งรักคุณ
ไลล่าโยนเสื้อผ้าใส่ปุ๊บ
ไม่หมด
ไลล่าด่าปุ๊บไลล่าว่าปุ๊บไลล่าเป็นนางมันร้าย
ไม่ใช่ผม
สูตรไม่เอานะ
กว่า บีเวฟไง
ไป
ไลล่าเป็นนางมันร้ายกว่าเวฟมิตตี้เป็นนางมันดีกว่านัชยา
นวล
ไลล่าโยนเสื้อผ้าใส่ปุ๊บ
เอาของไปทิ้งให้หมด
ไลล่าใจร้ายกว่าเวฟไลล่าเป็นนางมันร้ายกว่าเวฟ
ในเมื่อเขาอยากไปอยู่กับคนอื่น ก็ปล่อยเขาไป
ไลล่าสู้เวฟปุ๊บสู้บีเอ็ม โป๊บกับไลล่าทำแบบนี้เหมือนสุกิกับลาภูมิ
ทำไมถึงไม่เป็นสุภาพบุรุษให้ตลอดล่ะ
นี่บีเอ็มนี่เวฟ
ไอซิวะจ้ะไอซิวะจ๋า
สีขาวยิบหมอผี ทำแบบนี้หน้าตาเหมือนไอ้วุ้นเปียบ ว้าว แรงใจคนไกลบ้านสิริพรและพิวออนร้องเพลงในทีวีคนกำลังดูทีวีหน้าตาเหมือนทิติวุฒิจ๋าอีได้
โหยหาจนมันไม่คิด ว่ารักแท้มีอยู่จริง โหยหาจนมันไม่ไหว
มิตตี้แข่งขันร้องเพลงน่ารักที่สุดหน้าตาแซ่เต็ม
จะพบใครดีสักคน ถ้าเป็นเธอ
ไลล่าร้องไห้เกลียดโป๊ปที่สุดไลล่าฝันไลล่าร้องไห้กว่าเวฟ
ในวัน นี้ช่วยทำ
โป๊ร้องไห้กว่าบีเอ็
ให้ฉันรู้ที
ม
คุณแต่งงานกับฉันเพราะเงิน
เมื่อกี้
คุณเคยรักผมบ้างไหมครับ
โป๊ปฝัน
ฉันก็หวังใช้คุณเพื่อแก้ไขความผิดพลาดเก่าๆของฉัน
ไลล่าเป็นนางมันร้ายใส่โป๊ป จุ๋ยเป็นนางมันร้ายใส่ไลล่า
ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกัน
โป๊ปร้องไห้เป็นบีเอ็ม
ถ้าฉันจดทะเบียนกับคุณแล้วเธอจะเอาผัวคนหนึ่งไว้อยู่ไหม
รักเธอ
เมื่อกี้ฝันไลล่าเป็นนางมันร้ายใส่โป๊ป ไลล่าชกโป๊ปไลล่าต่อยโป๊ปโป๊ปร้องไห้เมื่อกี้โป๊ปฝัน นี่บีเอ็ม
ไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจ ว่ารักน่ากลัวเท่าไร
นี่พี่พลอยนี่เวฟ
กี่คนที่เข้ามากี่มากมาย
นี่สุชาด โป๊บทำแบบนี้ร้องไห้หนักมากหน้าตาเหมือนสุกิจแซ่จ๋าเปียบ
แต่สุดท้ายเลิกกันทุกที
โป๊บร้องไห้
มันหมดไปแล้วทุกความรู้สึก
ฝันเห็น ไลล่าเป็นนางมันร้ายใส่โป๊บ
ไม่อยากรักใคร
นีเบียนีเวฟ ไลล่าใจร้ายกว่าเวฟ
อีกวัน นี้
ไลล่าเป็นนางมันร้ายกว่าเวฟ
เธอ ช่วยบอกกับฉัน
เทคเกนฟอร์ม ถ้าคุณไม่รักแล้วมาแต่งงานกับผมทำไมสามีติตรา
ที ว่ารักแท้มี
สามีติตราทำร้ายปุกก้าหมวยซาจอมซน
จริง
นัดยาทวีสมาบามอส้ม โป๊บร้องไห้ทำแบบนี้เหมือน BM ไลล่าอาบน้ำร้องไห้เป็นเอเวฟเสียงร้องไห้เสียงไห้สะอื้นเบอร์29เหมือนกับเอเวฟ โนรีฉีว่าซีบีเอ็ม นี่ BM ไลล่าอาบน้ำร้องไห้เบเวฟ มีเวฟ มีเวฟ นี่เบียนี่เวฟ
ถ้าคุณทำอะไรฉัน คุณก็มีแต่เสีย สิเอาเลย เสียใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ
แล้วฟังพูดของฉันเถอะ
ยายกั้งด่าแน่ค่ะ ว่าแต่หลานชายของคุณหญิงนะคะ
โปรดอย่ามาคงแวะ
ไม่รังเกียจที่จะทำความรู้จักกับยายกั้งจริงๆนะคะ
ฉันหวังว่าคง เข้าใจ
เฮ้ย คุณทำบ้าอะไรคุณเนี่ย
ผมน่าจะถามคุณมากกว่าว่าคุณน่ะทำบ้าอะไรของคุณ
นี่เบียนี่เวฟ
ในเวลานี้ทุกคนพยายามที่จะประสานรอยร้าวให้กับครอบครัวของลูกของเรา
สุกิจกับรัฐภูมิ
แล้วคุณทำอะไรอยู่ดูคุณสิ
สามีภรรยาโป๊กกับและลาฝรั่งภาษาหน้าตาทั้งสองเหมือนกับสุกิจกับ
คุณกำลังทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันพัง
ฉันไม่จำเป็นต้องใช้ความสัมพันธ์ของลูกทอดสะพานไปให้ใคร
รัฐภูมิเปียบถูกต้อง โป๊กกับและล่ามันเป็น BM กับเวฟ
ยิ่งยายกั้งเลิกกับผัวเก่าเร็วเท่าไหร่
นี่เบียนี่เวฟ
สมบัติของฉันก็ยิ่งปลอดภัยเร็วเท่านั้น
โป๊กกับและล่ามันเป็นสุกิจกับรัฐภูมิ
คำก็สมบัติ
นี่เบียนี่เวฟ
สองคำก็สมบัติ
โป๊กกับและล่าไม่ใช่เด่นกับเอิญ
ในหัวใจของคุณเนี่ย เคยมีคำว่า
โป๊กกับและล่ามันเป็น BM กับเวฟใช่แล้ว
ใช่ไหม
โป๊กกับและล่านี่เบียนี่เวฟพูดถูก
เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด
เด่นกับเอิญพูดผิดโป๊กกับและล่านี่เบียนี่เวฟพูดถูกทำแบบสุกิจกับรัฐภูมิแค่นี้ก็ถูกต้องแล้ว
เหมือนโดนกรีด ถ้าฉันไม่ยอมแพ้
จุดวรัทยาไปอุอีมานาวิดาคุณหน้าเก้าอยู่หมู่10คุณพิสุทธิ์คุณกั้งนี่เบียนี่เวฟ เมื่อกี้ไลล่าฝันไลล่าร้องไห้ไปรักหูซาลี
ยังมีอยู่จริงใช่ไหมคนรักที่ไม่หลอกกัน
ทำตัวเหมือนพี่โป๊ปทำกันทำตัวเหมือนพี่พิสุทธิ์ทำกัน
ขนมรสพิสุทธิ์
ดูสิแล้วร้องไห้เป็นไงมันร้ายเวลาทูไปแล้ว
มันไม่ค่อยหวาน
มีเบียร์ดีเวฟ ไลล่าเกลียดโป๊ปที่สุด
เรื่องรักครั้งใหม่ของคุณกระ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คนที่เห็นในข่าวเนี่ยก็
คุณพิสุทธิ์คุณกั้ง
คือ
แต่วันนี้ผมรู้แล้วกั้ง
สัญญากับโป๊ปมีเบียร์นีเวฟ
วันนั้น
โป๊ปกับไลล่าทำแบบนี้ไม่น่ารักทำแบบนี้เหมือนกับเบียร์กับเวฟ
ที่ผมจอดรถรับคุณ
มินนี่เป็นโทรศัพท์
แล้วคุณโบกรถผม
ครูกัลยาเจ้าประยูมีพี่เนยไง
เพราะเราสองคนถูกกำหนดให้ร่วมทางกัน
ไมเคิลมันเป็นพี่พลอย
เพราะฉะนั้น
ใช่แล้ว ไมเคิลทำแบบนี้ร้องไห้ทำแบบนี้เหมือนพี่พลอยอยู่ที่อลิชาเพสเปียบ
ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน คุณก็จะเจอผมที่นั่น
ไมเคิลมันเป็นพี่พลอย
คุณหนีผมไปไม่ได้หรอกกั้ง
มันเหมือนกับครูโทโมยะเปียบ
แล้วผมก็ไม่มีวันทิ้งคุณด้วย
นี่เวฟ
คุณพิสูจน์
คุณพิสูจน์เคอรี่ปัง
คนคนนี้เกิดมาเพื่อจะรักเธอ เกิดมาเพื่อเป็นของเธอ นั่นคือสิ่งที่ฟ้านั้นตั้งใจ คนคนนี้
แต่งงานกับผมนะครับ
ไม่ว่าอีกนานเท่าไร จะมีแต่เธอเรื่อยไป
นี่เบียร์ดีเวฟ อีกวางวุฒ
เสียใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ได้โปรดอย่ามา ฉันอยากทานอะไรอะคะ อยากอ้วกอ๋ออยากทานอ้วกบอกสิกันนวลจะได้ไปว่าอยากทานอ้วกเดี๋ยวค่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคุณตั้งค่ะโอ๊ยคุณตั้งค่ะอ้วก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 โอ้ยคุณตั้งค่ะ คุณตั้งค่ะ
ไลล่าอ้วก ไลล่าสำลัก
คุณตั้งค่ะ
ไลล่าติดคอนี่เวฟ
อุ้ยคุณก้างขา
เดี๋ยวไลล่าอ้วกนะ
ดื่มไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะอย่าดื่มเลย
ไลล่าเป็นโรคอาเจียนไลล่าว่าแต่ว่าตามเบเวฟ
ดื่มไม่หายเครียดไงโอ้ยไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่ดื่มแล้วค่ะคุณก้างนี่ค่ะเอามาให้นวลค่ะปล่อย
ไมเคิลรู้สึกเศร้า ไมเคิลเศร้ามากทำแบบนี้เหมือนพี่พลอยเบียร์อยู่นี่ไง
ก้าง ทานอาหารเช้าดีกว่านะคะนวลทำเองเลยนะคะมีขนมปังปิ้งค่ะนี่ค่ะปิ้งปรึบปรับปรึบปรับนี่ค่ะกรอบนอกนุ่มในอ่ะไม่ชอบงั้นเอาข้าวต้มกุ้งไหมคะกุ้งตัวเบลอเลยค่ะนวลใช้กุ้งแม่น้ำนะคะ
ตอนนี้พี่พลอยเขาทำรักพลอยอยู่ในสิบไง ร้อง ไมเคิลถอดเสื้อผ้าทำแบบนี้หน้าตาพลอยเบียบ
อุ้ยมันกุ้งเนี่ยนะคะไหลเยอะเป็นลาวาเลยค่ะไม่ค่ะอ่ะไม่เอาอีกหรือจะดื่มนมคะนมร้อนๆอุ่นๆก็ได้ไหมคะคุณก็อยากทานอะไรคะบอกนวลสิคะ
เจอแล้ว
ฉันอยากทานอะไรอะคะ อยากอ้วกอ๋ออยากทานอ้วกบอกสิคะนวลจะได้ไปอุ่นว่าว้าอยากทานอ้วกเดี๋ยวค่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคุณกั้งค่ะโอ๊ย อ้วกอ้วกอ้วกโอ้โหคุณกั้งค่ะ
ไลล่าอ้วก
คุณกั้งค่ะ
ไม่น่ารักเหมือนเวฟไง ไลล่าฆ่า
ไปดูสิคะลูกคุณนายจะไปฆ่าคนแล้วคุณนายไปดูก่อน
สาวๆทำเหมือนรันคงได้ ไม่งั้นเดี๋ยวไลล่าอ้วกนะ
กั้งไม่อยาก คุณพิสุทธิ์เขายังรักกั้งอยู่เหมือนเดิม
สามีติดราจอมกวนนี่เวฟ
ถ้าไม่มีนางสายน้ำผึ้ง
ไลล่าเป็นไอเวฟ
ป่านเนี้ย
นี่เบียร์นี่เวฟ
กั้งกับคุณพิสุทธิ์ก็คงจะมีความสุขไปแล้ว
นี่อีมันเอาไปด่าคนหน้าเก้าอยู่หมูเสพง่าย คุณพิสูจน์คุณก้างนี่เบียร์นี่เวฟวันเกิดจูจูสนุกสนานมากๆนี่เบียร์ข้างหน้าวัน
ว้าย
อันนี้มาอยู่กั้งไง
อย่าเล่นมีดนะคะ ใครบอกว่าจะเล่นฉันจะเอาไปฆ่าน้ำผึ้ง
อยากเห็นกับคุณหญิงเชฟไง
คุณนายไปดูสิคะไปดูสิคะลูกคุณนายจะไปฆ่าคนแล้วคุณนายไปดูก่อนสิคะลูกฉันค่ะเร็วค่ะ
นี่คุณจูจูเกิดเมื่อวันที่ 7 กันยายน อยากได้รักเกิลสวยๆน่ารักน่ารักหลังจากร้องเพลงวีรับรักเกิล
เลยกั้ง
เชฟป๊อปโคตรสวยโคตรน่ารักเหลือเกิน
ทิ้งมีดเดี๋ยวนี้อยากติดคุกเหรอฮะกั้งมีเงินตั้งเยอะแยะกั้งประกันตัวออกมาได้
นิตี้ว่าปากกาสองมิติของแท้วาดคนรอยแถวถลกเทมเปอร์ไมเคิลคิว
คุณ
มาทบเดียว นักวิ่งร้องไห้ไอ้ที่เป็นคนร้องไห้ทำเหมือนกับพระรักอยู่หมุนสี่หัวดับวันไง
คุณทำอะไรอะฮะ คุณคิดว่าคุณกำจัดสายน้ำผึ้งไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณกับพิสุทธิ์มีความสุขได้งั้นเหรอ
เป็นความเป็นจริงว่าเป็นที่สนิทพัฒนาขนาดเยี่ยมเราคุณพัน
ไม่ใช่ละ คนที่ควรจะถูกกำจัดนะไม่ใช่สายน้ำผึ้งแต่เป็นคุณเข้าใจไหม
นี่เวฟไง นี่บีม บอกอะไรแล้วแบบนี้มันไม่เรียกกับเวฟ
มานี่เลย มานี่
นี่มึงว่านี่กับแม่ ไลล่าฆ่าสันสาว
มานี่
แทงมีดฆ่าสันสาวบาดเจ็บไลล่าจมน้ำใครก็ได้ช่วยด้วยผมคุณทำให้ผู้สกัดต่อยน่าตราย
เป็นไงฮะ
ไลล่าจมน้ำ
แกกล้าดียังไงเนี่ยจะผีบ้านี่หยุดไปเลยนะ
ไลล่าจมน้ำ อุบัติเหตุปลอดภัยก่อนไลล่าจมน้ำปลอดภัยคุณได้
คุณหยุดไปเลยคุณไม่ต้องพูดเลยนะฉันจะพูดกับลูกสาวคุณฮะ หรือคุณต้องการให้หนูกั้งเป็นฆาตกรฆ่าคน
นี่โพเทป
เป็นยังไง ได้สติขึ้นมาแล้วยังฮะ
นี่สุชาดีนี่เวฟ
ได้สติหรือยังฮะ บ้าอะไรของคุณเนี่ย ใช่มันมากเกินไปแล้วนะ
สามีติตรา
มันไม่มากพอกับที่ลูกสาวคุณทำกับลูกชายฉันหรอก
ทำร้ายนันยาทวีสินแล้วบอกว่านี่ว่าส้มเวียบมันไม่น่ารักเหมือนสุกิกะละลำภูมิ
คุณรู้ไหม ในชีวิตฉันเนี่ยนะ ฉันกับลูกฉันไม่เคยทะเลาะกันเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ไลล่าเป็นนางมันร้ายใส่ปุ๊บ เมื่อกี้จุ๋ยเป็นนางมันร้ายใส่ไลล่า
จนกระทั่งฉันบอกเขาว่า
ปุ๊บร้องไห้ฝันเห็นไลล่าเป็นนางมันร้ายใส่ปุ๊บนี่เบียร์นี่เวฟ
คุณไม่มีทางทำให้ลูกฉันมีความสุขได้หรอก ซึ่งเขาไม่เชื่อ
โปกาไลล่าทำแบบนี้เหมือนกับสุกิกะละภูมิ
เขาไม่เชื่อเขายอมที่จะไปแต่งงานกับคุณ แล้วพอ
นี่เบียร์นี่เวฟ โปกาไลล่านะขอระดับเบอร์29เป็นคนแก่ดักกลาส89ต่างหากโปกาไลล่านะขอระดับเบอร์89เป็นคนแก่ดักกลาสเหมือนบีเอ็มกับเวฟ
เสี
สามีตีตราทำรักปุกก้าหมวยซาจอมน่ารัก
ยใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ
นี่เวฟ
ได้โปรดอย่ามาคองแวะกันอีกฉันหวังว่าคงเข้าใจ
เอานี่บีเอ็มไง
เพราะมันคือสิทธิ์ของฉันที่จะเรียกร้องขอให้เธอจงไปไกลๆไม่ต้อง
อันนี้หญิงอิงไงคนนวิดาคนนับเก้าอยู่หมู่10ไง
มาเจอ อย่ามาใกล้เขา
เบิร์นี่นัทวุฒิแสงสีจันไงคนนี้หญิงชาหาชูโค้งไง
ได้ไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจ บ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด
โบกะและล่าทำแบบนี้มาเบียกับเวฟนี่สุชาดีเข้ามาไง
เหมือนโดนกรีดหัวใจถ้าเธอ
อันนี้ใครคนนี้ชื่อ โนรีเป็นพีเอ็ม นี่คันนี้แก้คนนอก นี่อาตอน อันนี้ใครคนนี้ชื่อ นี่ค่ะทาชนกซาจ๋าถูกต้อง
ของฉันเข้าใจ บ้างไหมเจ็บก็ทน
นี่นี่เวฟไง
ได้เหมือนกับมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้
นี่เบียร์นี่เวฟ
มันเจ็บเพียงใด
อันนี้นาราดาซาแตงไง
เหมือนโดนกรีดหัวใจ ถ้าเธอแย่งไป
นี่อาตอมไง
ชอบของฉันเข้าใจ
นี่พวงเพชร อันนี้หญิงข้าวโพดไง ปวีณาชารีฟศกุล อันนี้ใครคนนี้ชื่อ นี่สุภานีขันเรื่องไง
บ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้
นี่พี่โฟโมนี่นุ่นโมย่าคิ้วโค้งควันออกคอต่อไม่มีร่างยิ้มเปียบ
เธอ
นี่ อภิชาแซ่ โปกะและล่าเหมือนเบียร์กับเวฟ
ไป
เนี่ยตอน
ชอบของฉันเข้าใจ บ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำ
นี่สุริยาสยาไง
ใจ
อันนี้ค่ะคนนี้ชื่อ นี่ศักดิ์พลนี่ยิ่งจูนไง อันนี้ใครคนนี้ชื่อ อันนี้ใคร อันนี้ใครนี่เก้าทีมอยู่หมู่10
จะเป็นฉันจะตาย
นี่สาวไทยซาเจ้าอันนี้ ไอ้ฝ้ายไงผู้หญิงปุกก้าหมวยซาเจ้าน่ารัก อันนี้เก้าอยู่หมู่10ไง
ฉัน เธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา
อันนี้ไม่ได้อยู่หมู่เก้าไง นี่สุกี้ได้แล้วกูแบบไม่น่ารักเลยสักนิดนี่เบียร์นี่เวฟตุยไม่มีเลยมันเอาเราผู้นำเก้าไง
เสียใจ คนอย่างฉันก็มี
นี่เบียร์นี่เวฟโป๊ไก่ละนี่สุกี้ได้แล้วกู
หัวใจ มีติดอะไร
โป๊ไก่ไลล่าเป็นสุกี้กันรัตภูมิ
ไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจ
นี่นัทวุฒิ อันนี้ธนพัฒน์ย่างไงเหมือนแกรีบานี่ไปแล้ว
บ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม
นี่บัววุฒิ
เธอก็น่
จะรู้มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจถ้าเธอแย่งไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา
เห็นไหมอันนี้ก็ไม่ จัสตินอากาสติน
ใจ คนอย่างฉันก็ม
หน้าตาเหมือนไอ้ก๊อฟเปียกีนี่พี่เนย
หัวใจ ก็เจ็บก็ทน
นี่นากิสาร้องไห้
ได้เหมือนกับเธอฉันหวังว่าคงเข้าใจ
นี่เบียร์นี่เวฟ นี่สุกินแล้วต้องหุงอันนี้ไม่ได้ไงแกวันนี้เนี่ยโถ่ไอ้ก็แค่นั้นมันไม่ได้ถอยก็ไอ้ตอที่เป็นแผนตะมุกกับมีหญิงน้ำตาลไง
ถ้าเธอจะมา เรียกร้องให้เข้าใจเธอ แล้วฉันล่ะ จะเป็นยังไง
เพลง Kiss Me ไม่สามารถดูเนื้อหานี้ได้ในขณะนี้เพลงความหวานไม่สามารถดูเนื้อหานี้ได้ในขณะนี้นี่เด่นนี่เอิญ
เมื่อไม่มีใคร เธอจะเจ็บแท นฉันไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
ไม่ใช่ นี่เบียร์นี่เวฟถูกต้อง
ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิด
ใช่แล้วเบียร์กับเวฟนี่เก่งมาก
ใช่ไหม เธอก็น่าจะ
นี่ลำธารผสมน้ำชิโร่ไปเป็นสอนไทยซะจ๋า
ของขวัญสำหรับว่าที่เจ้าสาวของผม
ทำไมต้องให้ของแพงขนาดนี้ด้วยเนี่ย
มันเหมือนกับพัสกรละลึกไปแล้ว ตุ๋ยวรัตยามีผู้หญิงนี่เบียร์นี่เวฟ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมันหญิงฟ้ายังหมู่เก้าอันนี้พี่ติวจะจ๋าไง นี่สีขาวที่บอกผี นี่บีเอ็มนี่ท่าทางไงอันนี้เวฟไงนี่ลำธารผสมมะนาวไงนี่จีนี่เบียร์นี่เวฟนี่ท่าทางนี่ลำธารไงครอบครัวสามีติตรามีบีเอ็มมีเวฟมีท่าทางนี่ลำธาร โดนแอบถ่ายจัสตินอากาสตินแก้ผ้าหุ่นแก้ผ้าประธานามาได้แล้วเพื่อจะตีเอาหน้าตาเหมือนกาเปียบ อันนี้หญิงน้ำไงอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไงแต่แกรีบานี่ลำธารผสมมะนาวอันนี้ท่าทางนี่เวฟไง ไปเที่ยวทะเลเป็นชีโร่สอนชัยจ้าจ๋าสามเก้าพัสกรระลึกโบกอะไรล่ะไม่น่ารักทำแก้ผ้าเหมือนบีเอ็มกับเวฟ ไม่น่ารักเลยสักนิด ไลล่าแกเวฟไลล่าห่วงโป๊บไลล่าทำร้ายโป๊บตุ๋ยไม่น่ามันร้ายใส่ไลล่า
ไม่มีวันทำอะไรฉันได้หรอก
นี่เวฟ ไลล่าทำไม่ได้มินตี้ทำได้ โปกะไลล่าเป็นบีเอ็มกับเวฟ ตุ๋ยไม่น่ามันร้ายใส่ไลล่า
ถ่ายหนุ่มสาวถ่ายหนุ่มสาว สวยแล้วลูก นิดหนึ่งโอ้ยสวย ถ่ายค่ะถ่ายโอ้
เด็กเบบีทำตุ๋ยเป็นนายมันร้ายใส่ไลล่า
มันไม่เคยทำดีจากใจหรอก
นี่เด็กนี่เอิญ
ที่มันทำดีกับฉันเพราะว่ากลัวว่าฉันจะไม่เอามันไงล่ะ
นี่เบียร์นี่เวฟ
คุณรับความดีของคุณกั้งไม่ได้เพราะคุณเป็นคนขี้อิจฉาไงคนอย่างคุณเนี่ยนะต่อให้มีเพชรเม็ดใหญ่เท่าบ้านคุณก็ไม่มีความสุขเพราะอะไร
นี่บีเอ็ม ใส่เองนะโซ่ไอ้ก็
เพราะคุณไม่เคยมองสิ่งที่คุณมีคุณมองแต่สิ่งที่คนอื่นมี เพราะสิ่งที่คนอื่นมีมันต้องเป็นของฉัน
ตุ๋ยใจร้ายใส่เบบี้นวลตุ๋ยเป็นพี่มันทำไมมันดังไง
อย่านะ ดูแลลูกของฉันให้หมด ถ้าลูกของฉันเป็นอะไรไปแกเจอดีแน่นางนวล
สวยโยนเบบี
ด่าเขาแล้วก็ฝากลูกที่เขา
นวล นี่มีพงเพลงไง
โอ๊ย นี่ก็โอ๊ย ฉันต้องใจเย็นฉันต้องมีสติ
นี่เวฟ
ฉันต้องทำได้ฉันเคยทำได้นี่
สวยทะเลาะกับไลล่านี่ลูกหญิงนี่เวฟ
ดูให้เต็มตา
ดูให้ต่างๆ
แกจะได้ตาสว่างซะ
แกจะได้ตาสว่างของฉันว่าหัวของแกของฉันคนเดียวกัน
ว่าผัวของแกกับผัวของฉันเนี่ยเป็นคนเดียวกัน
คุณพิสุทธิ์ไม่ได้รักแกเลยเพื่ออะไรทั้งนั้นแหละ ไลล่าตายเสียชีวิต เดี๋ยวจุ๋ยตีเอาไลล่าเป็นมันร้ายทำแบบนี้เหมือนกับเป็นเวฟ
ทีเนี้ย แกก็ได้รู้แล้วสินะว่าคุณพิสุทธิ์เนี่ยเขาไม่ได้รักแกเลยเขาก็เหมือนผู้ชายทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของแกก็เพื่อเงินเท่านั้นแหละ
จัสตินบีเบอร์ 70 สแกรี่ป๊อปอัพเบิร์ดนี่นัทวุฒิ
คุณพิสุทธิ์เขาไม่มีวันทรยศฉัน เขาไม่มีวันทำอย่างนี้กับฉันหรอก
นี่ คิมออน
ถ้าแกไม่เชื่อ
มีเบียร์มีเวฟ
เพราะว่ามันออกมาจากปากของฉันแกก็ไปถามคนที่ออฟฟิศดูได้เพราะเขารู้กันหมดแล้วว่าฉันกับคุณพิสุทธิ์เนี่ยเป็นอะไรกัน
นิสุกินิรันดร์ภูมิ ย้อนหวานอ่ำจริง
นี่ ไปลูก
จัสตินบีเบอร์ 70
เอาไปเลยค่ะกลับบ้านนะจ๊ะ อ๋อ
เสียงเด็กเบบีร้องไห้ไม่น่ารักนี่เวฟไง
แกไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่ายังไงฉันกับแกก็เป็นเพื่อนกันฉันยอมให้แกกับฉันเนี่ยหารผัวกันได้
ต่อไประบายที่สอง
คุณกั้งอย่าฟังนะคะมันบ้าค่ะมันบ้าอย่าฟังค่ะ
ไมเคิลผู้ป่วยติดเตียงนอนถอดเสื้อผ้าหน้าตาเหมือนพี่พลอยเปียบ
มันไม่จริงใช่ไหมนวล มันไม่จริงใช่ไหม ไม่จริงค่ะอย่าไปฟังนะคะ ฉันต้องไปถามคุณพิสุทธิ์ให้รู้เรื่อง
มีเบียร์มีเวฟ
คุณกั้ง
สีขาวแล้วต้องทำยังไงให้เป็นวุฒิแบบด้วยสีขาวไม่ให้เป็นวุฒิแต่สาวเป็นเองอีบวนวุฒิ เป็นปันปันฉีดวัคซีน
กั้ง
นี่ ทำอะไรไปอะคะ
โบกับลาล่ากลายเป็นปันปันฉีดวัคซีนไม่น่ารัก
ตัวสั่นเชียว ตื่นเต้นเหรอ
มิตตี้เป็นแมมมอสฉีดวัคซีน
เปล่า
มีหญิงขึ้นมาอยู่หมู่เก้า
เปล่า
มิตตี้กลายเป็นแมมมอสฉีดวัคซีนหน้าตาน่ารักมาก
หรือว่าตื่นเต้น
โบกับลาล่าเป็นปันปันฉีดวัคซีนไม่น่ารัก
ไม่ได้ตื่นเต้น
อืม
เป็นของเธอ
มิสุกินิรันดร์ภูมิ
เป็นของ
โบกับลาล่าทำแบบนี้เหมือนสุกิกับลาลภูมิโบกับลาล่าแล้วก็ระดับเบอร์ที่ 9บีเอ็มกับเวฟ
โอ้ย อุตส่าห์ดีใจว่ามันจะเลิกกัน
เดี๋ยวโดนนวลตีอ่ะโยนโดนเวฟตี
ไม่เห็น โอ้
อ่ะเวฟบีเอ็มบี
ย จะทำยังไงอะ
โบบหล่อเลยล่ะเดี๋ยวโดนนวลตีเอา
ทำยังไงให้หนังกั้งมันตาสว่างก่อนจะโดนผลาญสมบัติหมดนะ
เสี
มีเบียร์นี่เวฟ
ยใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ได้โปรด
ฉันสัญญา
มีเบียร์นี่เวฟ
ฉันจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณ
มิสุกินี่ลาภูมิ
เป็นของเธอ
ซีเคทไดอารี่
นั่นคือสิ่งที่ฟ้านั้นตั้งใจ
ที่จูจูมาให้
คนคนนี้ไม่ว่าอีกนานเท่าไร จะมีแต่เธอเรื่อยไป
โบกาลาล่าเป็นเหมือนพระพันราวุธสมุนาวีบีเอ็มกับเวฟ
ตราบวันนี้จนถึงวันสุดท้า
27 ธันวาคม
ย ฉันสัญญา
15 กันยายน แค่นี้ก็ถูกต้องแล้ว โลกกับลาลาเบเบียกับเวฟ นิเบียนิเวฟ
คนคนนี้เกิดมาเพื่อจะรักเธอ
ไมเคิลเลี้ยงเด็กทารก ร้องไห้น้ำตาไหลเหมือนกับเป็นพี่พลอยเปียบ
เกิดมาเพื่อเป็นของเธอ
เบบีร้องไห้ไม่น่ารักเดวิฟ
นั่นคือสิ่งที่ฟ้านั้นตั้งใจ
ไมเคิลขอโทษเหมือนเป็นพี่พลอยหน้าตาไหมก๊อฟเปียบ
คนคนนี้ไม่ว่าอีกนานเท่าไร จะมีแต่เธอเรื่อยไป ตราบวันนี้จนถึงวันสุดท้ายคนคนนี้เกิดมาเพื่อจะรักเธอ
ไดอารี่สวยๆ
เกิดมาเพื่อเป็นของเธอ
น่ารักน่ารัก
นั่นคือสิ่งที่ฟ้านั้น ตั้งใจ
Secret Flower Band ของพี่รักยาจำปวดน่ารัก้มาก
คนคนนี ไม่ว่าอีกนานเท่าไร จะมีแต่เธอเรื่อยไป ตราบวันนี้จนถึงวันสุดท้าย
จุ๋ยเลี้ยงเด็กทารก นิวอิวนิดิวไง
ฉันสัญญา
นิวเอฟ
ฉันสัญญา
อุ้ยอุ้ย มันดีดใส่นวลค่ะ นวล ทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ยลื่นก็ลื่นอุ้ย
นิเบียนิเวฟ
ทำยังไงจะให้หนังกั้งมันตาสว่างก่อนจะโดนผลาญสมบัติหมดนะ
เสียใจ คนคนนี้ไม่ใช่